ชุมชนวัดชากลูกหญ้าในนามตัวแทนชุมชนทั้งหก ขอขอบพระคุณท่านผู้จัดการหนองไหวโส ชุมชนห้วยโป่งในหนึ่ง ชุมชนซอยคีรี ชุมชนชากลูกการบริหารดูแล เด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่ชุมชน โดยมีสนับสนุนการพัฒนาหรือ
ผู้จัดการสำนักงานกองทุนไฟฟ้า เขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง และผม นายสุริยาทองอิน
ไฟฟ้าและเป็นแรงผลักดันขวัญกำลังใจในการเรียนของเยาวชน ที่เกิดความรักเกิดความศรัทธาใน
และท่านคณะกรรมการชุมชน ท่านคณะกรรมการกองทุนพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า ท่านผู้บริหารและก็คณะ
กับเยาวชนในพื้นที่ครั้งนี้ ประกอบด้วยหกชุมชน หนึ่งชุมชนวัดช้างลูกย่า
ขออนุญาตท่านประธาน
โอเคครับ ถ้าทางจะรีบ
เรียนเชิญเลยนะครับผู้ปกครองที่เดิน
มันก็มีค่ะมันชุดเดียวกัน มันชุดเดียวกันค่ะน้องหาก่อน
ถ้าหากบริเวณพื้นที่พร้อมแล้วเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ
หาที่น้องที่บอกว่ามาเช็คตรงนี้น้องต้องหาก่อน น้องหาก่อนแล้ว
ต้องอยากได้รูปไปไหนบอกได้เลยนะ
ครับเดี๋ยวถ่ายวีดีโอแป๊บ
สวยงามเนี่ยรูปนี้สวย
เขียนชื่อตัวเองพอนะลูก เพราะว่าพื้นที่น่าจะไม่พอสำหรับเรียน
ครับ